สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับสู่ช่องแม่อลิสกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม IdentityV นะคะ ซึ่งวันนี้อะค่ะเราก็ไม่รู้อะไรนะคะ คือบังเอิญเผลอเห็นเอมิลกับเอดามาค่ะ แล้วด่านมันเป็นด่านโรงพยาบาลบ้า เรากับเพื่อนก็เลยตัดสินใจเปลี่ยนมาเป็นเอมม่ากับคุณหมอค่ะ ซึ่งจะรอดหรือไม่นั้นก็รอติดตามชมกันได้นะคะ ก็ตามเดิมนะคะว่าถ้าใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าใครสนใจที่อยากจะคอสเพลย์เป็นตัวเอมม่าหรือหมอหรืออะไรก็แล้วแต่ในไอเดนแล้วก็สามารถเข้ามาดูที่ร้านยูเมริต้าช็อปก่อนได้นะคะ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ค่ะ งั้นก็มาเริ่มเกมกันเลยก็แล้วกันนะคะ ซึ่งเราขอบอกเลยนะคะว่าเราหยิบเอมม่าสามหกมาค่ะ โอ้หวัดดีเอดาถ้าถามหาเอมิลฉันว่าเขาอยู่ข้างหลังเออเดี๋ยวรู้สึกเสียงหัวใจเต้นๆนะ โอ้โหชัดเจนไฟแดงอยู่ข้างหน้า งั้นเราก็ฉีกก่อนเลยแล้วกันนะคะ ยังไม่ทันแตะเครื่องเลย เธอใจเย็นๆ ที่สำคัญคือยังไม่ทันกินเก้าอี้เลย โอ้ไปกาลาเทียด้วย แม่ ใครจะไปรู้ล่ะคะว่าฮันเตอร์ก็บ้าจี้เอากับพวกเราด้วย มากันครบสูตรเลยค่ะคนบ้าเนี่ย พร้อมกับหมอ แล้วเราก็ไม่รู้ด้วยว่าหมอบ้าไหมโอ้โอ้จังหวะนี้โอ้โหโดนตีจนได้ค่ะ งวดนี้โดนตีเร็วไปหน่อยอะค่ะ บังเอิญว่าเผลอทำเกาะไปโดนลูกแก้วโอ้โองั้นเดี๋ยวพับไม้ไปก่อน ไม่โดน เราไปละบ๊ายบาย ไม่ต้องห่วงค่ะทุกคน ตอนแรกกาลาเทียนั้นยังจัดว่าไม่โหดเท่าไหร่ ต้องรอหลัง skill ปลดล็อกนู่นนะคะ ถึงจะจัดว่าโหด งั้นเดี๋ยวเราก็เล่นกันอยู่ตรงนี้ก่อนก็ได้มั้งคะเนี่ย เพราะว่ากาลาเทียไม่พังไม้ แถมตรงนี้ไม่มีห้องวีด้วยค่ะ และถ้าพูดให้ถูกอีกอย่างหนึ่งก็คือเรา sprint ฉีกหนีไม่ได้ค่ะ เพราะไม่มี โอ้โอจังหวะนี้เขาวิ่งมาแน่นอน นั่นไงตัวว่าละยังดีนะคะที่เราตัดสินใจวกกลับมาก่อนเนี่ย โอ้โอไม่นะ เกือบไปลูกปั้น แหม คนนี้ถ้าจะบอกว่าลูกปั้นไม่แม่นก็ไม่ใช่นะ เขาก็แม่นอยู่ โอ้โอเตะเตะเตะไม่นะ โห ถ้าเมื่อกี้ไม่ติดนี่ คงไม่เสียสละขนาดนี้ ทันเนี่ย โอ้โห เธอแล้วช็อตแทน อืม เสียดายอะถ้าช็อตเมื่อกี้เราวิ่งไม่ติดน่าจะยื้อมาลงตรงหน้าต่างนี้ได้อยู่อะค่ะ โดนอุ้มไปละ เอาไปขอเอมิวไหม ไม่แฮะ เขาไม่สนเอมิวนี่ ก็นับว่าโชคดีไปนะคะ ปกติเขาจะมีแต่หมอไล่จับคนบ้านะ อันนี้คนบ้าไล่จับคนบ้าแทนค่ะ ซึ่งจะถามว่ากาลาเทียบ้าขนาดนั้นไหมก็ไม่ เอมม่าบ้าขนาดนั้นไหมก็ไม่นะ แต่จังหวะนี้เราก็ทำอะไรไม่ได้แล้วค่ะ ทำได้แค่ต้องนั่งรอ โอ้โอไม่นะหมอโดนแล้ว เฮ้ยอย่าทำอะไรกับเอมิลี่สิ โอ้จังหวะนี้เอมิลก็มาแทนด้วย เหมือนจะเข้าสองนะคะเนี่ย ก็ดีแล้วล่ะ เพราะว่ามันติดเฟรมมากแล้วตอนนี้กาลาเทียสแปมลูกปั้นมาไม่โดนเอมิล คุณหมอมาช่วย ไม่ให้เอมิลช่วยก่อน และจังหวะนี้คุณหมอทำการ body block ให้เราค่ะ ขอบคุณมากค่ะ คุณหมอ ทีนี้ล่ะค่ะ ขอเวลาวิ่งละ โอ้โอกาลาเทียตามเรามาติดๆเลยค่ะจังหวะนี้ และดูทรงตรงข้างหน้ามันไม่มีอะไรงั้นเราก็ยืนเล้าโล่แป๊บหนึ่งนะ ทันไหม โอเคทัน โอ้โห โชคดีไป บอกตามตรงค่ะว่าเมื่อกี้นึกว่าเขาจะยืนรอให้โล่เราหมดก่อนนะ แล้วค่อยตี สรุปไม่แฮะ ตีเลย โอ้โอเขากลับมา งั้นเราก็กลับไปก่อน โอ้โห หลบรูปปั้นไป skill ยังไม่เต็มไม่ต้องห่วง โอ้โห เอด้ามาใจจะเป่าช่วยเราแต่โทษทีนะเอด้า ฉันรับไม่ได้ตอนนี้คือเขาไล่เราเรามามากเลยอะ่ะ คุณหมอเอมิลี่มาพยายามช่วยเราอยู่นะคะตอนนี้ แต่อยากจะบอกว่า คุณหมอจะช่วยเราอะไรได้บ้างไหมก็ก็ยากอยู่นะ เดี๋ยวต้องหลบก็โอ้โห รูปปั้น skill หมดแล้วเหรอ มีหน้าล่ะ ไม่นะ อันนี้จะหลบโอ้โห หลบไม่ทัน โดนรูปปั้นบีบอัดไปก่อน คุณหมอหนีไป หนีไปคุณหมอ เดี๋ยวเราสองคนขอจัดการปัญหาส่วนตัวกันเองก่อนค่ะ ซึ่งจัดการปัญหาที่หมายถึงก็คือดิฉันโดนนั่งเก้าอี้ และเขาก็ไปไล่คุณหมอ แต่ไม่เป็นไรค่ะ ตอนนี้เอมิลกับเอด้ากำลังปั่นไฟกันคนละครึ่งอยู่นะคะ ถ้าเราออกจากเก้าอี้ได้แล้วยืนอีกสักพักหน่อยอะค่ะ ก็เครื่องน่าจะพร้อมจุดกันพอดี คุณสู้ๆคุณหมอ สู้ๆนะคุณเอมิลี่ ฉันรู้ว่าคุณช่วยเราได้ โอ้โอ อย่างดีนะคะ เหมือนรูปปั้นกาลาเทียจะหมดแล้วมั้งเนี่ย เขาถึงสแปมมาแค่เดียว โอเคเขาช่วยมาแล้วแหละ ทีนี้ก็เจ็ดสิบสองไม่โดน แล้วทีนี้ โอเคโดนคุณหมอ ขอบคุณมากค่ะ คุณเอมิลี่ จังหวะนี้เราขออนุญาตวิ่งไปไกลๆก่อนแล้วกันนะคะ เนื่องจากว่าเราก็เฟดท้ายแล้ว โอโอ สับ skill มาแล้วคราวนี้จะทำอะไรล่ะเนี่ย หวังว่าเขาจะไม่ได้เอาคุณเอมิลี่แทนนะ ยังแค่ยังเอาเราอยู่แหละ ใช่ยังเอาเราไม่เลิก รักกันแหละดูออก โอเค ตอนนี้เอดากับเอมิลก็บอกว่าเครื่องก็ใกล้พร้อมจุดกันแล้วนะเนี่ย งั้นเดี๋ยวเรารอจังหวะแป๊บนึง เออ มันโอ้โห ใครจุดเครื่อง แต่ก็ช่างมันเถอะ คืออย่างน้อยๆ เราก็สลัดหลุดแล้วอะนะ งั้นเราไปที่ประตูเลยก็แล้วกันนะคะ หวังอย่างยิ่งค่ะว่ากาลาเทียจะยังไม่อยู่หน้าประตูโอโอ พูดถึงก็มาเลย งั้นเราขออนุญาตไปก่อนแล้วกันนะคะทุกคน แหมมีการส่องเราด้วย เขาก็น่าจะไล่เราแหละ เพราะว่าเราเฟดท้ายแล้วอย่างน้อยได้คนหนึ่งแน่นอนอะโอ้โอไม่นะคุณเอมิลี่มาทำอะไรตรงนี้ คุณเอมิลี่หนีไปหนีไป เราจะถ่วงไว้ให้เอง มา มาไล่ฉันสิ มาไม่ไม่ฮะ เขาไปเอาคุณเอมิลี่ต่อ ไม่นะ เอมิลี่เราขอโทษ แต่ไม่ต้องห่วงนะคะ อย่างน้อยๆอะค่ะ ตานี้น่าจะออกสามได้สบายๆมั้ง ถ้าสมมุติว่าเอมิลกับเอดาไม่ได้ โอเคเขาไม่อยู่ค่ะอ๋อแล้วหลุมอยู่ในนี้ด้วย งั้นเดี๋ยวบอกคุณเอมิลี่ก่อน โอเค คุณเอมิลี่จำไว้นะว่าหลุมอยู่ตรงเนี้ย อย่างน้อยเอมิลกับเอดาอยู่ตรงนี้แล้ว แล้วเราก็อยู่ตรงนี้ก็ออกสามได้แน่นอนค่ะ ว่าแต่คุณเอมิลี่อยากจะให้เราออกเลยไหมอ่ะ โอเคเขาชัดเจนงั้นเราออกเลยก็แล้วกัน ทีนี้เราก็ต้องมารอลุ้นกันแล้วล่ะค่ะว่าคุณหมอเอมิลี่นั้นจะสามารถจัดการกำลาบกาลาเทียลงได้หรือไม่ เอมิลออกสิ ดูคุณหมอดีกว่า โอเค หวังว่าคุณหมอจะออกทันนะคะ อย่างน้อยข้างหน้านี้คุณหมอเขามีหลุมละ สู้ๆค่ะคุณเอมิลี่ ไม่นะกาลาเทียเธอก็ปล่อยเขาไปเถอะ เขาก็ไม่ได้สัญญาอะไรเธอ เขาก็ไม่ได้ทรมานอะไรเธอนี่นา เธอจะทำร้ายเขาทำไมฮะ โอเค เอมิลออกแล้ว คุณหมอออกได้สบายๆครับทุกคน สรุปตอนนี้ก็ทำการออกสีไปแล้วกันนะคะทุกคน งั้นเราก็ขอตัวไปก่อนแล้วกันนะคะ บ๊ายบาย